อ่ะวันนี้น้าเล็กก็จะเดินข้ามจังหวัดฮะเพราะว่ารถไปรถไม่ไหวนะเดินดีกว่าเออจะเดินข้ามจาก จังหวัดราชบุรีไปจังหวัดสมุทรสงครามโอ้โห สุดยอดมาก นี่ฮะโอ้โหนี่เส้นทางโอ้โห นี่เหมือนด่านพรมแดนเลย นี่ฮะ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็เดินได้นะเนี่ยไม่สุดยอดเลย ไป
ช่องจิตในสารพี
เรา
ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
จะเดินข้ามจังหวัดกันนะ โอ้โหเดี๋ยวมาดูว่าเราจะใช้เวลาเท่าไหร่ เนี่ย ดูฮะโอ้โห นี่ฮะ เนี่ยพื้นเป็นพื้นไม้แบบนี้ฮะเนี่ยสะพานข้าม ก็เป็นสะพานข้ามคลองนะ เนี่ยคลองแห่งนี้ก็จะ กั้นระหว่างจังหวัดราชบุรีกับจังหวัดสมุทรสงครามนี่ฮะนี่ อ่าโอ้โหเดี๋ยวยัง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 ไม่ข้ามยังไม่ถึงกลาง นะ เนี่ย อ่าอ่าเดี๋ยว
ลาลีอยู่นี่ครับลาลี
อ้าว
ลาลีนะครับลาลี
เอาทำพิธีเดินเดินอ้าวเอาเดินข้ามเดินข้าม
ข้ามเส้นข้ามเส้นอีเควเตอร์
อ้าวโอเคไปนี่เราข้ามจังหวัดแล้วโอ้โห สุดยอด อ่ะวันนี้เรามาที่จังหวัดสมุทรสงครามแล้วทำพิธีเดินข้ามกันแล้วเนี่ยโอ้โห วัดที่เราจะไปคือวัด
ประดู
อ่าวัดประดูอารามหลวงใช่ไหม
หลวง
อ่านี่ฮะ โอ้โหนี่
โอ้โหที่ที่เดินเนี่ยอายุน้อยๆนะเลยนะ
เนี่ย เนี่ยวัยรุ่นทั้งนั้นแหละเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ดูนี่วัยรุ่นเดิน
เนี่ยนี่
เป็นไง
นี่ฮะ
หกมั่งมีแปด
โอ้นี่ นี่ฮะ โหบรรยากาศพอเดินเข้ามาปุ๊บมันร่มเย็นเลยฮะนะ รู้สึกว่า ร่มรื่นจริงๆนี่ฮะ นี่ นี่นี่ฮะ อันนี้ มา
รอเมีย
เพื่อนแปะก็เก็บบรรยากาศนะ
หมด
เราไปรอกันที่หน้าโบสถ์เลย
เรารอตรงนี้ก็ได้เพราะ
โอ้โห
รอตรงนี้ก็ได้ครับจะได้รำนานๆหน่อยครับ
เราจะรำกันตรงนี้
อ่า
ไปรอหน้าโบสถ์ครับ รอรอตรงนี้ครับจะได้รำ
อ่ะเราเดินทะลุเข้ามาในวัดแล้วเรานี่จะเห็น โบสถ์สวยงามมากๆเลยนะเนี่ย ถือว่าเป็นวัดอารามหลวงเลยฮะวัดประดู่ โน่นนะ เดี๋ยวรอดูชมบรรยากาศของ การ รำหน้านาคแห่นาคอะไรเงี้ยนะเนี่ยนี่ฮะมาแล้ว นี่บรรยากาศของเรา อ่ะเดี๋ยววันนี้ น้าเล็กจะพาชมการแห่นาคแบบมันๆนะ